การปฏิบัติในคราวครั้งนี้ เราได้รับความสะดวกสบายจากท่านเจ้าภาพ มีคุณมันดนี นายแพทย์พงศธร คุณนลินี ตันติเสวี คุณสมรักสัจจะรัตนโชตินะ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ให้ความสะดวกความสัปปายะเกี่ยวกับ อาหารน้ำไฟ เราได้รับความสะดวกสบาย จากท่านเจ้าภาพเหล่านี้ ขอให้ทุกท่านตั้งกัลยาณจิตแผ่ความปรารถนาดี ให้ท่านเจ้าภาพมีส่วนร่วม ในบุญกุศลที่เราได้กระทำมาในคราวครั้งนี้นะ มีส่วนแห่งบุญ มีส่วน แห่ง กุศลธรรม อันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมของพวกเรา ขอให้ท่านเจ้าภาพ ทุกๆท่าน ได้ มีโอกาส ในส่วนแห่งธรรม ที่เราได้ปฏิบัติกันมา ขอให้ทุกท่านมีโอกาสเข้าถึงธรรม ในอริยสัจธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยกันทุกๆท่าน ทุกท่านเทอญ